เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะดื่มนมเสร็จแล้วแข็งแรงหรือยัง แข็งแรงหรือยังคะตอบคุณครูดังๆค่ะ แข็งแรงหรือยังคะเอาละแข็งแรงแล้ว วันนี้คุณครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะคุณครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังหลังจากที่เด็กๆเปิดเทอมใหม่กันวันนี้คุณครูเห็นหน้าเด็กๆแล้วแต่คุณครูยังไม่รู้จักชื่อเลยว่าเด็กๆชื่ออะไรกันบ้าง เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูหรือยังคะ รู้หรือยังคะ ยังไม่รู้คุณครูก็ยังไม่รู้จักชื่อเด็กๆแต่คุณครูเห็นหน้าเด็กๆแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันโดยการบอกชื่อซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าเวลาที่เด็กๆเข้ามาในห้องเรียนแล้วเนี่ยเด็กๆเจอใครบ้างนะคะเด็กๆเจอใครบ้างเอาละค่ะเดี๋ยวเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ชื่ออะไร อยากรู้ไหมคะ อยากรู้น้องเนิร์ดบอกว่าอยากรู้เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำตัวก่อนแล้วในห้องนี้ไม่ได้มีคุณครูเพียงคนเดียวแต่มีคุณครูอีก2ท่านด้วยกันที่เด็กๆจะได้ทำความรู้จักกันเชิญคุณครูด้านหน้าค่ะ เด็กๆจะได้พูดชื่อคุณครูด้วยนะคะเด็กๆคนไหนที่เรียบร้อยนะคะจะได้รู้จักทำความรู้จักกับคุณครูนะคะเอาละค่ะเอาละ คนนี้คนที่ชูมือก่อน คนที่ชูมือก่อน คนนี้ชื่อว่า คุณครู พิจิตราโขงรัตน์นะคะชื่อเล่นเรียกสั้นๆว่าคุณครูปุ๋ย เรียกสั้นๆชื่อคุณครูค่ะ คุณครูปุ๋ย เด็กๆเรียกพร้อมกันค่ะได้ยินไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลย เรียกชื่อคุณครูพร้อมกันค่ะเรียกสั้นๆคุณครูปุ๋ย ต่อไปค่ะ ให้คุณครูท่านนี้แนะนำชื่อของตัวเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูดารวรรณแซ่ลีชื่อเล่นชื่อว่าคุณครูเกต ชื่อเล่นว่าคุณครูอะไรนะคะ ครูอะไรนะครูคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
คุณครูเกตเอาละ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงเลย
ต่อไปค่ะ
อ่าน้องโอ้เก่งมากค่ะน้องมิว
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณ ครูชื่อว่า คุณครูพิจิตราแก้วเกิด หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูแก้ว เด็กๆลองเรียกตามสิคะ คุณครู
แก้ว
อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ คุณ
คุณครู แก้ว
ครูอะไรนะคะ คุณครูแก้ว
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละ เด็กๆไม่สนุกเลย คุณครูก็ไม่สนุกเหมือนกัน เอาละ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ น้องก้า ชื่อของเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ น้อง อะไรคะ น้องก้าครับอ่ะชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องวิว เด็กๆพูดชื่อเพื่อนพร้อมกันนะ เดี๋ยวจำชื่อเพื่อนไม่ได้นะคะ เอาละ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องเดิมเพื่อนๆ พูดชื่อเพื่อนพร้อมกันค่ะน้องโดม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อน้องอะไรคะ น้องเนย เพื่อนๆพูดพร้อมกันค่ะน้องเนย เอาละชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้อง อะตอม เอาละ เด็กๆพอถึงคิวของเด็กๆเด็กๆจะต้อง พูดเสียงให้ดังๆเลยนะคะ เพื่อนเราจะได้เรียกชื่อของเราถูก เอาละ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้อง บอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่าหนูชื่ออะไร น้องอะตอมใช่ไหมคะ เอาละ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะลูก น้องอะไรคะ น้องจริงใจใช่ไหมคะ เด็กๆเรียกจริงใจพร้อมกันค่ะ น้องจริงใจ เอาละชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ลูกสาวชื่ออะไรคะ น้องอะไรคะ น้องเนิร์ส เด็กๆเรียกเนิร์สพร้อมกันค่ะ เนิร์ส เอาละค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อน้องอะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ ตอบคุณครูดังๆได้ไหมครับ น้องอะไรครับ เอ้ยเก่งมากเลย เด็กๆเรียกอลิฟพร้อมกันค่ะ น้องอลิฟนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรลูก บอกคุณครูได้ไหมคะ น้องมัดไหมเพื่อนเพื่อนเรียกมัดไหมพร้อมกันค่ะ มัดไหม พร้อมกันดังๆนะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ ดังๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะ น้องม่อนแจ่ม ต่อไปค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ ไม่ได้ยินเลย น้องอะไรคะ ตอบคุณครูให้ได้ยินเสียงดังๆหน่อยสิคะ น้องอะไรคะ น้องการ์ดเก่งมากเพื่อนๆเรียกการ์ดพร้อมกันค่ะน้องการ์ดนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้อง เปียโน เอาละชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ น้องอาร์มครับชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อน้องอะไรคะ น้องยาย น้องออม น้องยายไหมหรือน้องออมคะ น้องออมเก่งมากค่ะเอาชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา บอกคุณครูได้ไหมคะว่าหนูชื่ออะไร น้องอะไรคะน้องของขวัญอ้าวเหลืออีกหนึ่งคนชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะชื่อน้องอะไรลูกบอกคุณครูได้ไหมคะ น้องอะไรเอ่ย น้องออมนะคะเอาละชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา
ครูเกตค่ะ
เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะเรียกชื่อครูเกตพร้อมกันค่ะคุณครูเกตชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา
ชื่อคุณครูแก้วนะคะ
อ้าวชื่อคุณครูแก้วเด็กๆพูดชื่อคุณครูแก้วพร้อมกันค่ะ คุณครูแก้ว เอาล่ะ เอ๊ะ ในห้องนี้ยังเหลือใครอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ เรียกชื่อโดยการร้องเพลงคะ เอาละ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา บอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่าคุณครูคนที่กำลังพูดอยู่นี้ชื่ออะไร ชื่อคุณครูอะไรคะ พูดดังๆค่ะคุณครูไม่ได้ยิน <laughs> เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย คุณครูชื่อสั้นๆ เรียกสั้นๆว่าคุณครูปุ๋ย เด็กๆพูดพร้อมกันสิคะ คุณครูปุ๋ย คุณครูปุ๋ย เอาละเก่งมากค่ะจำชื่อให้ได้นะคะ คุณครู จะอยู่ในห้องกับหนู จะอยู่ในห้องกับเด็กๆ เมื่อเด็กๆต้องการให้คุณครูช่วยเหลืออะไร ให้เด็กๆมาหาครูได้ เรียกชื่อคุณครูได้ นะคะ รวมทั้งคุณครูแก้ว คุณครูเกตด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะร่วมร้องเพลงชื่อของเธออีกหนึ่งรอบนะคะ อ้าว พร้อมไหมคะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร คุณครูปุ๋ยจะบอกให้ พัดให้เด็กๆนั่งตัวตรงๆค่ะ เราจะมาทบทวนชื่อกันนะคะอ้าวนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆวิธีนั่งตัวตรงๆนั่งหลังให้ตึง เก็บขาเข้าไปค่ะมือวางไว้บนตัก เอ๊ะใครทำตามที่คุณครูพูดบ้างแล้วเอ่ยเก่งมากเลยค่ะจริงใจ เอาละ ทีนี้เรามาร้องเพลงถามชื่อเพื่อนๆในห้องกันดีกว่าคุณครู ร้องเพลงแล้วคุณเพลงหยุดที่ใครคุณครูชี้มือไปที่เด็กคนใดให้เพื่อนๆพูดชื่อของเพื่อนที่คุณครูชี้พร้อมกันนะคะ ดูซิว่าใครจะจำชื่อเพื่อนของเราได้นะคะเอาละชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมาเพื่อนๆบอกชื่อเพื่อนคนนี้สิคะ น้องอะไรเอ่ย น้องอะไรคะตอบคุณครู ได้ไหมคะน้องอะไรคะชื่อน้องอะไร น้องเนยค่ะอ้าวชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรคะ ตอบคุณครูหน่อยได้ไหมคะลูกว่าหนูชื่ออะไร ชื่อน้องอลิฟใช่ไหมคะ โอเคเก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆจำชื่อเพื่อนให้ได้นะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ น้องเกรซเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ เอาละ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เพื่อนเพื่อน น้องเพื่อนเพื่อนพูดพร้อมกัน น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อน้อง ตอบดังๆค่ะ ชื่อน้อง เก่งมากเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะจำชื่อกันให้ได้ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา บอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไร น้องอะไรคะ น้องวิวนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องอะไรคะ น้องอะไรลูกตอบคุณครูหน่อยได้ไหมคะ น้องกล้านะคะ เด็กๆปลายทางรู้จักชื่อของเพื่อนๆหรือยังคะ อ้าวทำความรู้จักกันนะคะ เอาละ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือดัง หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือดัง หากว่าเรากำลังสบาย จงชูมือขึ้น ชูมือสูงสูง หากว่าเรากำลังสบายจงลุกขึ้นพัน ลุกขึ้นเลยค่ะยืน หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจงชูมือขึ้น สูงสูงค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงชูมือขึ้น สูงสูงค่ะ หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงยืนตัวตรง ยืนตัวตรงตรงยืนตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงยังคะ ตรงแล้วนะคะตรงแล้วตอบคุณครูด้วยว่าตรงหรือยังเอาละ ทีนี้ คุณครู จะให้เด็กๆบอกคุณครูสิว่า เพื่อน คนที่คุณครูชี้ ชื่อว่าอะไร เอาละค่ะ พร้อมนะคะ เด็กๆยืนตัวตรง มองมาที่คุณครู เอาละ จิบจิบจิบนกกระจิบบินไป จับจับจับนกกระจาบบินมา จิบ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  จับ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  จิบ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  จิบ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 เอาละ เด็กๆพานกกระจิบบินกลับรัง บินกลับรัง บินกลับรังไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยพานกกระจิบออกมาใหม่เวลาที่นกกระจิบอยู่ในรัง รังของนกกระจิบก็จะหบตัวเข้ามา นกกระจิบก็จะอยู่ในรังนกกระจิบตัวไหนที่ยังไม่ได้นอนหลับเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆค่อยๆนั่งลง นั่งลง เอาละ คนขับรถเมล์สั่งถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยคนขับรถเมล์สั่งถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเอาละนกกระจิบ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 นกกระจาบจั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 บเอาละค่ะพานกกระจิบนอนกับรังของเรา นอนแล้ว เมื่อวางไว้บนตัก ช่างน่ารักนะช่างน่ารัก โอเค นั่งตัวตรงๆเอามือลงไว้บนตักนั่งตัวตรงค่ะเอามือลงไว้บนตัก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จักตั้งใจดูต้องรู้จักฟังคุณครู เอาละทีนี้นะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูที่อยู่ในห้องเราเนี่ยชื่อว่าอะไรบ้าง คุณครูในห้องเรานะคะ มีครูแก้วกับครูเกตแล้วก็มีคุณครูปุ๋ยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในห้องนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งครูทั้งหมด3คนมีครูอยู่ทั้งหมด3คนนะคะ แล้วก็เวลาที่เด็กๆอยากให้คุณครูช่วยเหลืออะไรก็เรียกได้เลย และในห้องนี้ก็มีข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันเหมือนกันนะคะเวลาที่เด็กๆอยู่ในห้องนี้จะต้องรู้จัก ช่วยเหลือแบ่งปันนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดในห้องเรียนด้วย ดีไหมคะ